สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Tati Tarot นะคะ นักอ่านไพ่ที่ไม่อ่านไพ่เอาใจคนดู แต่จะเปิดไพ่เอาใจคนดูนะคะ เอ่อคือถ้ามาดูกันบ่อยแล้วก็จะรู้แหละเนาะว่าเราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่ไพ่บอกออกมาดังนั้นเลย เราจะไม่ขายฝันจะไม่โลกสวยกันนะคะ เป็นตามนั้นเลยเป็นตามที่ไพ่บอกมาเป๊ะๆเวลาที่มันมีเรื่องอะไรที่ต้องระวัง เราจะได้ไปแก้ไข เอ้ยไม่ใช่แก้ไขสิ ไปป้องกันก่อนที่จะต้องไปแก้ไขมันนะคะ จะได้มันจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ นับราศีก็จะนับตามแบบตะวันตก ถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีตามแบบตะวันตก เขาเป็นราศีอะไร รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ จะมีบอกไว้หมดเลย เกิดวันนี้วันนี้จะเป็นราศีอะไร เพราะว่าตะวันตกกับไทยจะนับราศีไม่เหมือนกัน และ ที่สำคัญเอาพูดตรงๆเลยบุคลิกภาพถ้านับตามแบบไทยไม่ตรงค่ะ แต่ถ้าเป็นตะวันตกคือเป๊ะมาก เพราะฉะนั้นเรายึดตามนี้เนาะ แล้วการอ่านไพ่ก็จะอ่านตามแบบตะวันตก คือจะมีไพ่ reverse คือไพ่ reversal ไพ่กลับหัวกลับหางนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ได้มีความผิดผิดปกติใดๆกับไพ่นะคะ แต่มันเป็นการ shift พลังงาน ปรับเปลี่ยนพลังงานนั่นเองเนาะ อีกอย่างหนึ่งเลยรักกันชอบกันนะคะ ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราอย่างที่บอก ไม่อ่านไพ่เอาใจใคร ไม่โลกสวย เป๊ะๆตามนั้น อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเอาไปเป็นค่าอาหารน้องแมวอ้วนของเรา แมวสกอตติชโฟลด์ตัวอ้วนมาก อ้วนจริงๆ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูโฆษณาให้เนาะ โอเค วันนี้เราจะมาอัปเดตกันเลยว่าดวงความรักการงานการเงินของ เดือนกุมภาหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ ดูได้ทั้งลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวอะไรได้หมดเลยที่มีอยู่ในชาร์ตเกิดคุณเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยค่ะ ค่ะ ชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนามังกร ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ หรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่ เป็นราศีมังกรในชาร์ตเกิดคุณนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตพลังงานเรื่องการงานการเงินแล้วก็ต่อจากนั้นจะมาดูเรื่องความรักกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เอาไปปรับใช้ได้เลย จริงๆแล้วไม่ได้มีกำหนดระยะเวลานะคะ แต่เราทำออกมาทุกเดือนแค่นั้นเองเนาะ โอเค มาดูซิว่าการงานการเงินของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ การงานการเงินของชาวราศีมังกร โอเค มาดูกันเลยใบแรก Ace of Wands Reverse นะคะ อืม ต่อมา Ace of Pentacles upright โอเค good nice ค่ะ ดีมาก uh, Six of Pentacles reverse นะคะ ดูเหมือนจะทำงานหนักขึ้นนะคะ พยายามพักผ่อนเยอะๆเนาะ Four of Cups upright อืม เอ่อ Ace of Pentacles reverse นะคะ The Moon reverse เหมือนกัน ดูเหมือนว่าราศีมังกรจะเบื่อเบื่ออยากเริ่มต้นอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง Temperance upright แต่ไพ่แนะนำว่าอดทนหน่อยนึงนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน Chariot upright ความเจริญก้าวหน้ามันมีอยู่นะคะ แต่ดราม่าก็เยอะเช่นกัน Seven of Cups เยอะจริงๆ King อ๋อไม่ใช่ King Nine of Swords Reverse ช่วงนี้ราศีมังกรรู้สึกเบื่อหน่ายเพื่อนร่วมงานว่างั้น <laughs> อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะ รู้สึกเบื่อเบื่อกับลูกค้าที่คุยกันไม่รู้เรื่องสื่อสารกันไปคนละทิศคนละทาง เพราะฉะนั้นเลยช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำราศีมังกรก็คือ ให้อดทนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้และที่สำคัญเลย โอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าค่อนข้างเยอะนิดนึง เพียงแต่ว่าดราม่าเล็กๆน้อยๆก็จะเยอะเช่นเดียวกัน แล้วช่วงนี้นะคะ คุณน่าจะรู้ตัวดีที่สุดเลยว่ามันยังไม่เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า มันบังเอิญบังเอิญว่าไองานการที่คุณสร้างไว้ที่คุณไปลงทุนไว้มันกำลังงอกงาม มันยังอาจจะไม่ถึงจุดที่คุณรู้สึกพอใจที่สุดนะคะ แต่มันจะอยู่ในจุดที่ทำให้คุณพอใจมากในระดับหนึ่ง ดังนั้นเลยตอนนี้แลดูว่าคุณมีไอเดียร้อยแปดพันเก้าในหัวเลยที่คุณอยากที่จะเริ่มต้นทำแต่ยังไม่ได้ทำ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ทำ เพราะคุณอยากจะไปสะสางสิ่งต่างๆที่มันสร้างขึ้นไว้แล้วให้มันจบลงก่อนเป็นเรื่องเป็นราวไป เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้ไพ่บอกว่าให้ใช้ความพยายามเพิ่มเติมนิดนึง แล้วก็ ใช้ความอดทนอีกสักนิดหน่อย แล้วมันก็จะผ่านไปได้เองและค่อนข้างผ่านไปได้ด้วยดี ดังนั้นตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวให้คุณปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นไปก่อน อิกนอไปเลย ไม่ต้องสนใจ คือพยายามเพิกเฉยกับมัน เพราะมันจะมีแต่เรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆที่ไม่เป็นเรื่องสักเท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติแล้วน่าจะเป็นความอคติส่วนตัวที่เอามาปะปนกับเรื่องงาน มากกว่าการที่จะเป็นเรื่องงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเนาะ เอาจริงๆคุณเดาทางทุกอย่างออกหมดแล้วนะในนี้คุณรู้หมดเลย เพียงแต่ว่าบางทีเนาะเวลาที่เราไปเจออะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกที่มันไม่ค่อยโอเค มันเกิดความหงุดหงิดใจ มันไม่ถึงขั้นขนาดทำให้คุณรู้สึกโมโหโกรธเกรี้ยวอะไรขนาดนั้น แต่ มันจะเป็นความหงุดหงิดเหมือนมันมีเสียงยุงมาวี่วี่อยู่ข้างๆหูแล้วคุณอยากจะเอามือตบมันไปซะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่แนะนำว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องไปต่อปากต่อคำนะคะ ให้ทำหน้าที่ของเราไปให้ดีที่สุดเลยแล้วที่สำคัญให้ระมัดระวังอย่างหนึ่งว่าไอ้ที่ความทำงานเก่งทำงานไวแต่ไม่มีใครยอมรับคุณเนี่ย มันจะส่งผลทำให้คนอื่นๆโยนงานมาให้คุณ แต่ไม่ยอมรับในความสามารถนะทำไมถึงไม่ยอมรับเพราะกลัวคุณได้ดีกว่า <laughs> นั่นแหละคำตอบง่ายๆสั้นๆ เราจะไม่ใช้คำว่าอิจฉาเนาะเพราะมันดูเป็นพลังลบเกินไปนะคะ เอาเป็นว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณได้ดีกว่าเขานั่นแหละเขาถึงไม่อยากยอมรับก็คือมีอีโก้ว่างั้นดังนั้นเลย คุณต้องไม่มีอีโก้นะ คุณจะต้องอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร be humble ก็คือยืนพื้นเขาไว้อย่าไปสนใจอะไรมาก ดังนั้นเลยอย่าไปรับงานคนอื่นมาทำเพราะมันมีโอกาสสูงมากเลยว่าคุณจะถูกคนอื่นเอาเปรียบในเรื่องการทำงาน เช่นงานคุณอาจจะเสร็จไวหน่อยเสร็จไปละเรียบร้อยไปละ แล้วของเขายังไม่เสร็จแล้วเขาก็จะมาประมาณว่าเฮ้ยมังกรว่างไหมทำนู่นทำนี่ให้หน่อยสินู่นนี่นั่น อย่าทำนะคะ เคยตัว แล้วมันจะกลายเป็นว่างานเขาจะเป็นงานเราตลอดไป เพราะเขาจะเคยตัวแล้วเขาจะเห็นว่าเราทำได้ทำไวทำได้ดีทำเสร็จไวคือทุกอย่างโอเค แล้วจะกลายเป็นว่าเขาได้หน้าไป แล้วสุดท้ายคนที่เหนื่อยฟรีคือเรา คนที่ได้เงินเดือนคือเขา หรือแม้แต่กระทั่ง ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ แล้วมีคนมาถามนู่นนี่นั่นนี่นี่คุณเรื่องไอเดียต่างๆ เพื่อที่จะไปปรับใช้ของเขาไม่ต้องไปบอกเขา อันนี้เราขออนุญาตพูดตรงๆเลยว่าเจอบ่อยมากของเราอ่านไพ่นี่แหละ เพราะคนรู้จักเราในในการที่เราอ่านไพ่มากกว่าการที่เราไปนั่งเขียนโปรแกรมทำงานคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นก็จะมีคน add ไลน์มาคุยกับเราถามนู่นนี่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 ไปซื้อที่ไหนยังไงแบบไหน แล้วก๊อปเราหมดเลย <laughs> นึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อย่าใจดีจนเกินไปนะคะ จริงๆเราก็ไม่ได้ห่วงนะ แต่ถ้าถามตรงๆแล้วก็บอกบอกตรงๆว่าจะไปทำอะไรนั่นอีกเรื่องนึง add Facebook มา แล้วสุดท้ายไปทำของตัวเอง <laughs> แล้วเหมือนกับเราเป๊ะนึกออกไหม แต่ถามว่าไปได้ดีไหมก็ไม่ได้ดีหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่ควรค่ะ ถ้ามาตรงๆเลยมันโอเค เพราะฉะนั้นให้ระวังแบบนี้เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมไม่พูดกันตรงๆอ่ะมันเสียความรู้สึกนะทำแบบนี้เพราะเราก็ไม่ได้แล้งน้ำใจอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคนประเภทนี้ไว้อย่างหนึ่งคนเห็นแก่ตัวรอบๆตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้พยายามตัดปล่อยวางได้ให้ปล่อยไป อย่าไปแคร์มากเพราะว่าเท่าที่ดูการงานดีอยู่ แค่รอระยะเวลาที่คุณจะได้ไปเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณอยากทำแค่นั้นเอง แต่ณตอนนี้สิ่งที่คุณทำค้างไว้แล้ว มันกำลังจะเจริญงอกงามไปในทิศทางที่โอเคตามที่คุณต้องการเนาะ มาเดี๋ยวขออีกสักสองสามใบนะคะ แล้วจะไปดูเรื่องความรักกัน Mentor ก็คือ The Hierophant กลับหัวกลับหาง อย่าไปทำงานในรูปแบบครอบครัว เพราะเท่าที่ดูแล้ว เหมือนที่เรายกตัวอย่างมาเมื่อกี้เรื่องที่มีคนมาถามนู่นใช้นู่นใช้นี่คุณ อย่าไปเอาตัวเองอยู่ในระบบครอบครัว เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณเอาตัวเองไปอยู่ในระบบครอบครัวปุ๊บคุณถูกเขาเอาเปรียบปั๊บทันที แล้วมันจะกลายเป็นว่าจะถูกเอาเปรียบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เงินเดือนอาจจะได้เท่ากันแต่งานคุณทำมากกว่าเขาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายมันจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกว่านี้ เพราะตอนนี้คุณก็เบื่อมากอยู่แล้ว เพียงแต่ที่คุณยังไม่ได้ไปไหน นั่นเป็นเพราะว่าคุณสร้างไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ต้องการหางานใหม่ๆเนาะมังกรช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลา ไปทำสิ่งที่คุณทำทำค้างไว้ให้ดีที่สุดก่อนเพราะว่ามันจะเจริญงอกงามได้นะคะ เป็นเงินเป็นทองได้อยู่ อ่ะใบสุดท้าย the world อ่ะถูกต้องเลยยังไม่จบให้ทำต่อไปก่อน เพราะว่าสิ่งที่สร้างไว้มันกำลังงอก คุณอาจจะยังมองไม่เห็นมันหรอก แต่มันกำลังเจริญงอกงามกำลังจะผุดออกมาจากดินเนาะ เหมือนเมล็ดพันธุ์ไงเวลาเราหว่านลงไปบางทีเราไม่เห็นนะว่าเขางอกขึ้นมาแล้ว เพราะมันอยู่ใต้ดิน เพราะฉะนั้นรอเวลาที่เขาขึ้นมาเดี๋ยวคุณก็จะเห็นความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ โอเคนะคะ ราศีมังกร มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักบ้างดีกว่า ชาวมังกรเจออะไรวันนี้ อ่า ราศีมังกรเนาะความรักขอล้างไพ่ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราใช้ไพ่แค่สองสำรับ เป็นไพ่ข้อความแล้วก็ไพ่ทาโร่อีกหนึ่ง ลองอยากเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง อ่านแบบเดิมๆมาเป็นปีละ <laughs> มาดูสิ เราชอบไพ่สำรับนี้เพราะว่ามันมันเป็นไพ่เอ่อทาโร่ of all age ก็คือเป็นของคนทุกเพศทุกวัย มันค่อนข้างกลางๆในการดูไพ่ราศี เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกไพ่ใบไพ่สำรับนี้มาใช้ โอเค มาดูซิว่า ความรักชาวราศีมังกร มีอะไรน่าสนใจอัปเดตบ้างเอ่ย ชาวราศีมังกรนะคะ เรื่องความรัก อ่ะ มังกร Six of Wands upright โอ้ อีโก้มาอันแรกเลย ชอบเอาชนะใครหนอ <laughs> คนเก่าของคุณค่ะ แบบไม่ต้องสงสัย Six of Cups upright โอ้ย เรียกร้องความสนใจแล้วก็อีโก้แรงมาก The Wheel of Fortune Reverse นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็น Bad Karma ก็คือคู่เวรคู่กรรมของคุณนั่นแหละนะ ยังไม่ไปไหนอาจารย์ King of Wands Reverse ด้วย แหมแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมี power เท่าไหร่มีหน้าถึงอยากจะเรียกร้องความสนใจ อ่ะ Page of Pentacles upright คนคนนี้นะคะ น่าจะอายุน้อยกว่าคุณถ้าไม่น้อยกว่านั่นหมายถึงว่า เขาอาจจะยังไม่ได้มีชีวิตเท่าที่คุณมี เนาะต้องใช้คำนี้ Seven of Pentacles reverse นะคะ อืมค่อนข้างจองหองนะคะ คนคนนี้ <laughs> พูดเลย Nine of Cups เนี่ย น่าจะน้อยกว่าจริงๆ upright เป็นเด็กอยู่นะ แต่โตแล้วล่ะ แต่ใช้คำว่าเป็นเด็กเพราะน่าจะเด็กกว่าคุณ อายุสมองด้วยนะคะ จะเด็กกว่าอาจจะไม่ใช่แค่อายุจริงๆ เนาะ The Sun Reverse ค่ะ อืม Ace of Wands upright อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ถ้าไม่อยู่ไกลก็คือคนคนนี้อยากจะติดต่อสื่อสารหรือมีการเดินทางมาหาคุณ Ten of Wands upright คนคนนี้นะคะ ภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะมาก เป็นคนที่ภาระชีวิตเยอะจริงๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการงานหรอก แต่เป็นเรื่องโดยทั่วๆไปด้วย ดังนั้นคนคนนี้ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาดูเหนื่อย ดูล้า ดูไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงทำอะไร ดูเหมือนอยากจะอยู่เฉยๆ นอนกินขนมทำนั่นทำนี่ไป หรือถ้าจะเป็นไปได้อาจจะเป็นพลังงานคุณด้วยเนาะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ คนที่เข้ามาส่องของราศีธนู ไม่ใช่ธนู มังกร เราจะชอบพูดธนูเป็นมังกรอยู่เรื่อยเลย แล้วก็พูดมังกรเป็นธนู ราศีมังกรธาตุดินนะคะ Capricorn ถ้าคุณเข้ามาส่องของเขาเนาะ เอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นดวงรวมเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงทุกประเด็นทุก part ดังนั้นสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันเอาเองประติดประต่อกันได้ อ่ะ มาณจุดนี้เลยนะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วอยากมีการติดต่อสื่อสารจากคุณมากเลยนะ เราไม่แน่ใจหรือเปล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขา แต่เท่าที่ดูคือเหมือนเขาอยากจะให้อะไรคุณเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น ในรูปแบบของความรู้สึกอาจจะอยากจะมาสารภาพบาป <laughs> หรืออะไรสักอย่างที่เคยทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่และเสียใจนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมาว่ามีอยู่สองอย่างเลยคือถ้าไม่เข้ามาขอโทษก็มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมาเสนออย่างเช่นมีของขวัญให้นู่นนี่นั่น หรืออาจจะเป็นของขวัญย้อนหลังก็ได้นะราศีมังกร เพราะว่าวันเกิดคุณเพิ่งผ่านพ้นไปเนาะ อาจจะเป็น Happy Birthday ย้อนหลังหรืออะไรก็ตามแต่ที่คนคนนี้จะสามารถทำได้นะคะ แต่จะมาในรูปแบบค่อนข้าง emotional ค่อนข้างมีความรู้สึกปนมาค่อนข้างเยอะ เพราะเท่าที่ดูณตอนนี้เลยคือ เราไม่แน่ใจว่ายังคุยกันอยู่ไหมยังพบปะสังสรรค์กันอยู่หรือเปล่า เพราะไพ่ไม่ได้ระบุอะไร ระบุแค่ว่าเป็นคนเก่าที่คิดถึงคุณ เพราะฉะนั้นถ้ามีการคิดถึงเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้คุยกันแล้ว หรือคุยกันน้อยมากๆ เขาถึงได้มีความคิดถึงเกิดขึ้นกับเรานะคะ ดังนั้นคนคนนี้คิดถึงคุณมากๆ และรู้สึกอ่อนไหวง่ายเมื่อนึกถึงคุณ มีโอกาสสูงมากว่าเขาจะมาหาโดยที่คุณไม่รู้ตัว เช่น ถ้าเป็นแฟนเก่าหรือคนเคยเดทเก่าอะไรก็ตามที่ค่อนข้างสนิทกับคุณในประ, ประมาณนึงนะคะ อาจจะเป็นไปได้มากว่าถ้าเขารู้จักที่ทำงานรู้จักบ้านคุณ เขาอาจจะมาโผล่ที่หน้าบ้านคุณแบบตกใจมาก อ้าวเซอร์ไพรส์มาได้ยังไงเป็นตัวเป็นตนตัวเป็นๆจับต้องได้ แล้วอาจจะมีการมาพูดคุยกับคุณเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นให้ให้คุณฟังในรูปแบบที่ค่อนข้างเปิดเผย และค่อนข้างอ่อนไหวง่ายเช่นเดียวกันเผลอๆนะคะ อาจจะได้เห็นน้ำตาของคนคนนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ผู้ชายส่วนมากร้องไห้ไม่ค่อยให้ใครเห็นเขาอาจจะมีการร้องไห้เกิดขึ้นลับหลังคุณก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องชีวิตของเขาทั่วๆไป ไม่ใช่เป็นเรื่องความรักเลยซะทีเดียวที่มันมาเอฟเฟกต์ทำให้ความรักมันไม่ค่อยดีที่ผ่านมาเนาะ อาจจะไปเลือกคนผิดหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้ดวงชะตาเขาเปลี่ยนไปในทันทีเหมือนชีวิตเปลี่ยนไปเลย เราจะพูดอยู่เรื่อยๆว่า มนุษย์เราพออยู่ในวัยทำงานแล้วปุ๊บพอเราโตขึ้นมากๆแล้วอยู่ในวัยทำงานดูแลตัวเองทำนู่นทำนี่ด้วยตัวเอง เราจะเริ่มมองความรักในรูปแบบที่เปลี่ยนไปจากวัยรุ่นหรือจากวัยเรียนนะคะ เราจะมองในรูปแบบที่ว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจคบใครสักคนหนึ่งนั่นมันหมายความว่าชีวิตเราครึ่งหนึ่งมันจะเปลี่ยนไป ดังนั้นอย่างอย่างอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่าเป็นรักทางไกลเพราะตรงนี้มันก็อาจจะเป็นรักทางไกลได้ ดังนั้นมันมีเหตุและผลของมันว่าคนคนนี้ที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือไม่ลงตัวอะไรก็ตามแต่หรือแม้แต่กระทั่งคบกันแล้วเลิกกันไป มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆว่าที่เขาเลือกที่จะเป็นแบบนั้น เพราะเขาคิดว่ามันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะรับไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนไปเลือกดวงชะตาตัวเองผิด เลือกเส้นทางผิด พอเป็นแบบนี้มันเกิดความรู้สึกที่ทำให้เขาเหมือนไม่มีความสุขเลย ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เลยเขาคิดถึงคุณมากๆ และอยากจะกลับเข้ามาพูดคุยกันแบบเปิดอก เปิดอกคุยกันแบบคุยด้วยความรู้สึกจริงๆ ที่ไม่ใช่เรื่องทางสมอง ไม่ใช่เรื่องความคิดอีกต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าคนคนนี้ภาระชีวิตค่อนข้างเยอะ และมันไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ เป็นคนที่ภาระเยอะอยู่โดยธรรมชาติ อาจจะต้องเป็นคนที่ดูแลครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยลงรอยในชีวิตเขาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเลยเนาะ อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้แหละ พอโตขึ้นมาเราก็จะเริ่มเริ่มเริ่มใช้ความรู้สึกตามหลังความคิด เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำอยู่เรื่อยๆเลยว่า ถ้ามีหัวใจนะคะ มีความรู้สึกให้อย่าลืมพกสมองไปด้วย เพราะเราเห็นบางคนแก่แล้วล่ะสามสิบกว่ายังเอาแค่หัวใจนำทาง แต่สมองไม่คิดเลยบางทีไม่มีจะกินก็เอาแต่หัวใจนำทางแล้วจะให้ใครเลี้ยงคุณถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนคนนี้คิดคือ เรามีความรู้สึกจริง แต่เราก็ใช้สมองใช้เหตุและผลด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามเขาไม่เอามากระทบคุณ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือว่า กลายเป็นว่าเขาอาจจะทำร้ายคุณโดยที่ไม่รู้ตัว และณจุดนี้คือเขาแค่อยากจะกลับมาอธิบายให้คุณฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนคุณกับเขาจะดำเนินหน้าต่อไป อันนั้นคือแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ตัวบุคคลเลยจริงๆ แต่เท่าที่ดู ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมในความรักครั้งนี้ ประสบความสำเร็จนะ ถ้าคุณเปิดใจฟังด้วยใจจริงๆที่ไม่ได้ใช้อารมณ์เนาะ แต่เท่าที่ดูอย่างที่บอกนะคะ คนคนนี้มีอีโก้ค่อนข้างสูงอยู่ จะไปเจออะไรมาก็ไม่ค่อยเล่าหรอก ดังนั้นเลย ถ้าเขามาเล่าให้คุณฟังนั้นหมายความว่าที่สุดแล้วจริงๆที่เขาเกินจะรับไหว นั่นมันหมายความว่าเรื่องเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจสุดๆ แล้วก็เป็นทุกข์สุดๆแล้วนั่นเองนะคะ โอเค มาราศีมังกรเดี๋ยวเราเก็บไพ่ตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเนาะห้าข้อความ สิ่งที่คนคนนี้อยากจะบอกชาวราศีมังกรนะคะ อันนี้รวมไปถึงแฟนเก่าหรือคนเก่าๆที่คุณอาจจะไม่ได้คุยกันมานานมากๆจนคุณลืมไปแล้วก็เป็นได้ เราก็เคยเจอนะแบบที่ผ่านมาสิบเจ็ดปีตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เขาแยกย้ายกันไปเรียนอังกฤษตอนนั้น <laughs> แล้วพอกลับมาก็โผล่มาเจอกัน แล้วเขาก็มาพูดอะไรแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเลยบางทีเราคาดไม่ถึงเลยนะ เราคิดว่ามันนานแล้วมันจบไปแล้วแต่จริงๆมันยังไม่จบสำหรับเขาเนาะ มันอาจจะจบสำหรับเราก็เป็นได้ อ่ะ มาห้าข้อความ เขาไม่แน่ใจเลย ยังไม่รู้ตัวเลยว่าที่ผ่านมาเขารักคุณไหม ไม่ใช่ตอนนี้นะ หมายถึงที่ผ่านๆมาเมื่อก่อน ตอนที่เขาไปสร้างเรื่องอะไรของเขานั่นแหละ อ่า แล้วก็คุณเองนะคะ ไปกระตุ้นให้เขาต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องไปเยียวยาหัวใจตัวเอง หรือไปทำตัวเองให้ดีขึ้น นี่เราน่าเราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า คือคุณไปกระตุ้นทำให้เขาพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ตอนนี้เขายังดีไม่พอ เขาทุกข์นะ ดูมีภาระเยอะมากเลยคนคนนี้ นั่น แล้วก็อีโก้แรงด้วยค่ะ ทำทุกอย่างจากอีโก้ไม่ใช่จากหัวใจ อืม <laughs> อ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะรักคุณ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะ แต่เขาดีไม่พอ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ถ้าเขาจะเปิดใจไปเลย รักไปเลย แล้วเกิดคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เธอไม่ได้เหมาะกับฉันนะ เธอนั่น เธอนี่ เธอโน่น อะไรก็ว่าไป มันอาจจะทำให้เขาเจ็บอีกได้ ดังนั้นเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างคิดเยอะมาก และค่อนข้างอยู่กับความทุกข์ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ คนที่เข้ามาส่องมังกร อาจจะเป็นราศีมังกรที่เป็นแบบนี้นะ สลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เราไม่อยากทำให้มันยืดยาวจนเกินไป เดี๋ยวมันจะไปรบกวนจิตใจคุณเกินไปเนาะ เอาเท่า ที่คุณรับไหว ไม่งั้นมันจะเครียดเกินนะคะ เอาเป็นว่ารักกันชอบกันนะคะ ชาวราศีมังกรแล้วก็คนที่เข้ามาส่องด้วย อย่าลืมกดติดตามเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันดูโฆษณาให้นะคะ อย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย